สวัสดีจ้า มื้อนี้อยากกินอิหยังเปรี้ยวปากจ้า พอดีได้บักมะยงชิด บักเอิ้นบักยงชิดจ้า มาสักถุงหนึ่งจ้า ไปซื้อตลาดมาจ้า ของไผบ่รู้ เฮารู้ว่าเฮาซื้อมาจากตลาดนะจ้า เฮาก็มาฝาน ฝานแบบบ่ต้องเอาเปลือกออกเด้อจ้า เพราะว่ามันสิได้แซ่บ มันสิได้กรอบกรอบนะ ฝาน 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 ฝานก็ได้หลาย หลายอยู่เด้อค่ะ ได้จักประมาณ หู ได้เต็ม เกือบเต็มถ้วยจ้ะ แล้วเฮาก็มาปรุงจ้ะ เฮาก็ใส่น้ำตาลลงไปจ้ะ น้ำตาลเยาะ เยาะ เยาะ เอา ซ้อนเหี่ย เอา ซ้อนเหี่ยก็ได้ นี่ซ้อนก็บ่เป็นใจมาซ้อน เอาใส่น้ำตาลแล้วก็มาใส่ แล้วก็ใส่พริกป่นจ้ะ พริกป่นเฮาใส่ประมาณสักสองช้อนเนาะ ก็สิเผ็ดพอดีนะจ๊ะ ใส่พริกป่นลงไปแล้วจ้ะ ก็มาใส่ผงชูรสนิดนึง ผงนัวจ้ะ ผงนัวนะจ๊ะ แล้วก็มาน้ำปลาแดก ปลาแดกเจ๊พรคือเก่าละจ้า แซ่บๆ นัวๆ จ้ะ เทลงไป เทหาดลงไปกับมะยงชิดเลยจ้ะ แล้วก็คลุกๆๆๆ โซเลโซเลโซเล ให้มันเข้ากันนะ เข้าเครื่อง มันจะสิได้แซ่บๆ มาจ้ะ มากินนำกันจ้ะ กินจ้ะ โอ้ย หม่ำเข้าปาก แซ่บ เฮ้ย แซ่บหลาย เทิงแซ่บ เทิงเผ็ด เทิงนัว โอ้ย รสชาติ รสชาติดีดี แซ่บคักขนาด แซ่บหลายหลายเด้อจ้า มากินนำกันเด้อจ้า สวัสดีจ้า